Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path เป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะ มีเล่นทั้ง iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ PC นะฮะวิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับมาวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับนี่เป็นเซิร์ฟจีนนะท่านผู้ชมนะมีให้เล่นแบบแนวเนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่กดไปได้นะเนื้อเรื่องมุมบนซ้ายมือส่วน PVP อยู่ด้านล่างขวามือรูปดาบนะฮะท่านผู้ชมนะ ก็หลักๆวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะมาว่างๆมาไต่ rank หน่อยดีกว่านะคนดู ไต่ rank หน่อยละกันไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะ มาเว้ยมาเว้ยกิสเตรแล้ว บ้ากะ โตรกาโตรกาโอ้โหเจอแบนเลยเว้ยตัวโหดเราโดนแบนไปแล้วคนดูทำไงเด้อ ไม่เป็นไรครับเรามีตัวที่โหดกว่า นี่ ตัวตึงแล้วไปลุย พร้อมเปิดโอ้โห บ้ากะ ชิหายแล้ว เจอชิกิอีกแล้วนะชิกินี่มันเป็นตัวที่โกงโกงนะคนดูสำหรับผมเนี่ย ถ้าสุ่มมาได้นี่น่าจะดีนะตอนนั้นนะช่วงนั้น สวย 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 สวยเรียบร้อยครับโดน โดน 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 โดนเรียบร้อย โดน โดนอู้ ว้า โอ้แรงจัด skill มันน่ะ แต่เราก็ตัวตีไกลมันควรจะปรับให้มันสมดุลหน่อยนะไอตัวเนี่ย โอ้โหแม่งตัวมันโกงเกินอ้าวโดนนั่นน่ะ นี่นะครับสวยบูง เรียบร้อยติดพิษติดพิษสุดมือติดพิษสุดมือ <laughs> โดน ชิกิแกโดนไปแล้วดิเจอก๊อตอุซบ ฮาคิสังเกตระดับขั้นสูงบูง บูง บูงสวยครับ บูง โอ้ย โอ้ย มันเป็นตัวที่เหลี่ยมอยู่เหมือนกันนะคนดู กูปรับแต่ถ้าแบบว่าอุซบแบบยิงไกลกว่านี้น่าจะดีกว่านะครับ นี่โดนอ้าว โดน โอ้ย นี่สวย อย่าเสียเลย ว้า โอ้โห นี่ครับสวย อย่าเสียนะ ต้องรีบจบรีบจบ เฮ้ย ตัวมันจะเอาลงยากนะคุณดูถ้าผมไม่รีบจัดการมันนะครับ นี่เนี่ยครับสวย skill ได้แรกอยู่
勝負は預けよう。
สวย skill ได้แรกอยู่ skill ได้แรกอยู่ สกิลดีบีดีบีดีปอเงียบสกิลดีบีดีบีดีออนไนสกิลดีบีดีบีดีปอเงียบเงียบสกิลดีบีดีบีดีออนไนโอ้ยโอ้โห เรียบร้อยโอ้โห skill กูวืด skill ulti วืดคนดูเรียบร้อยเลยโดนชุดใหญ่เลย
疑わないと。
นี่โดนฮาคิสังเกตฮาคิสังเกตเหรอ
いや、
โอ้ย เนี่ยผมชอบแบบกด skill ไม่ทันนะคนดู โดนนี่เลย
超えないこと。
โอ้ย ไอ้มือมันไวจังเลยวะคนดูมือแม่งไวจัดเลยนะไอ้นี่ผมพูดเลย รู้จังหวะเรานะครับ รู้เขารู้เราชนะ10 ครั้งลบ10 ครั้งนี่เนี่ย เปิดก่อนเว้ย สวย แมงอุ้ยโดนได้ไงวะอู้ มันโดนเม็ดสุดท้ายอะคนดู
若いの
นี่เนี่ยครับ แตก เอาดิ อย่าเรอย่าเร
俺が相手をしてやろう。
นี่เนี่ยครับสวย นี่เนี่ยครับสวย โดนนี่เนี่ย โดน อสเตรา วู้ฮู้ นี่นะครับสวยอสเตรา อ้าวกดออกเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย กำลังนัวเลยนะ ผมว่าต้องเอาตัวพิ้วๆลงก่อนจริงๆ เย้มาแล้วดาวหนึ่งมาดูนี่ผมไต่แรงนะฮะบอกเลยไม่ธรรมดานะฮะฟี เอาตัวพิ้วๆลงก่อน แล้วก็ตัวนี้ ต้องเป็นตัวที่เราเล่นถนัดและฝีมือเราดีๆคนดู ก็ตัวนี้แหละผมว่านะ นี่เอาตัวแบบหนักๆลงยากๆอะ มันไต่แรงนะครับมันต้องเล่นใช้ฝีมือมากนะผมพูดเลย มันไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจบนะ มันเจอแต่คนนะครับถ้าไต่แรงแรงสูงๆแบบนี้แล้วอะ โตรกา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 โตรชิโตรโตโตรปูสามว้าวโห เจอโซโลว่าเอ้ยโซโลผมไม่มีได้ไงวะโซโลไอ ตัวแรกอะ เป็นไปได้จังไหน นี่เลยครับยืนนิ่งก็โดนเนี่ยครับ ยืนนิ่งก็โดนเนี่ยครับ ยืนนิ่งก็โดน ปั๊บ สวยอ้าวยืนปั๊มแรงหรือเปล่านี่ฮะ ยืนปั๊มหรือเปล่าสวย ชาร์จอันใหญ่เลยครับ โดน ว้า กระแช่นี่แน่ล่วง ต้องรีบจบต้องรีบจบคนดู เดี๋ยวมันยืดเยื้อเวินเวอร์ นี่นะครับสวย โดน ชุดใหญ่ชุดใหญ่แต่ก่อนได้เปรียบ สวย นี่ดินี่ดิสวย ว้า นี่ครับ โอ้ นี่ เฮ้ย ตรึงจ้าตรึงจ้าตัวแตกพุก่อนนั่นแหละ นี่เนี่ยสวย นี่เนี่ยอุ้ยเกือบแตกแล้วนะ นี่เนี่ยครับสวย วู้ฮู้ go down go down นี่นะครับสับก่อน สับก่อนได้เปรียบ หลบได้หลบได้ ต้องแชงคูดขึ้นต้นนะคนดูนะ อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยคนดูชุดเนี้ยโดนละตายละยังไงก็ตาย โดดต้องโดดแล้วอันนี้ต้องโดดแล้วต้องโดดอัดแล้ว นี่จะสต็อปปิ้งกันเหรอ จะสต็อปปิ้งกันเหรอ อุ้ย ไอซ์บอลโดน นี่ นี่ นี่เอาดิ ไปกันเลย นี่เนี่ยโอ้โหโดนบาซูก้าเฮ้ย โอ้กอแคสโต้ด้วย สวย นี่ แตกเฮ้ยไม่ตายคนดู เฮ้ย เป็นไปได้จังไหน ฮะ คนดูงงเด็กเลยกู skill ละอันนี้น่าจะจบละ เรียบร้อย <laughs> easy เป็นไง ไต่แรงระดับจักรวาลของพี่โคตรตรึงเนี่ยคือแชงคูด MVP อยู่แล้วนะครับ เอาแชงคูดมาวิ่งยังไงก็ได้นะครับสกอร์ เย้มาอีกหนึ่งดาวจ้าโคตรตึง เฮ้ย สวย นี่ชนะอีกเท่าไหร่อีก3นะท่านผู้ชมนะ ก็เคสตาลุย โตกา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 โตชีโตตุโตปุซาม ไป โอ้โหเจอกับจินเบรโนตรึง มา นี่นะครับ อุ้ย เหลี่ยมเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมนาเตอะ เหลี่ยมเหลี่ยมเรียบร้อย โหโดนอย่างนี้เลย โหดนะคนดูจินเบร่างเนี่ยจินเบร่างโลกใหม่เนี่ยถ้าแบบว่าคนเล่นเป็นนี่ โคตรใช่อะคนดูผมบอกเลย แหวงโดน โดน สวยโดน จบแล้วครับบอกเลย วู้ฮู้ ตรึงเปรียตรึงเปรีย มาดิ นี่ สวย
変わったようで。
โดนครับ เว้ยหุ้ยเกือบหลบไม่ทัน เฮ้ยได้แรกได้แรก โดน เฮ้ยมันเป็นยังไงเนาะนี่ ว้าย โดนลูดเลยเอื้อ โอ้หนักหนาอยู่หนักหนาเอาการอยู่
あっしは盲目。
นี่นะครับสวย โดน ต้องรีบ skill ครับคนดูเพราะว่ามันมีนี่มันมีไอ้เนี่ยโบอา
白目が変わる。
อะไรโหล
これがあしらの仕事。
อุ้ย นี่เลยสวย โอ้ยกำลังจะลูดเลยฟรุดไปเลยเมื่อกี้นี้กดไม่ทัน บ้ากะ บ้ากะเหยียดเอ๊ะ หยอ เฮ้ย ไอ้นี่ต้องเล่นระยะมันนะครับอย่างเงี้ย
詰めさせてもら
ฟูจิโทระนี่เป็นตัวหนึ่งที่ผมต้องเล่นระยะดีๆหน่อย เว้ย อุ้ยคนดู เจ็บอยู่เจ็บอยู่
なかなか
เป็นตัวที่เล่นยากนะครับคนดู
見せやしょう。
โดนอุ้ย โอ้โหถีบไม่เข้า ตายไหมวะคนดูชุดนี้ โอ้ตายว่ะ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยโหดโหดไอ้นี่เล่นโหดเล่นฟูจิโทระโหด สวย นี่ บอกเลย โดนคือกัน สวย โดนมึงตายแล้วแหละไอ้หนุ่ม เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยตราโปเอซิโซเซซิกาโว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 
勝負は預けよう。
เปง สวยเปง เปง เอาดิเอาดิ อยากเกิดก็เข้ามาเปิดเลย โอ้ยโห กดไม่ทัน เรียบร้อยเลยคนดูชุดนี้ ถ้ามันตีปกติไม่ค่อยเท่าไหร่ เฮ้ยไม่ปกติว่ะ นี่ โดนโคโวใช้ใน เอาดิเอาดิ บุ้ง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  สวย สวย โอ้โหมือมันใหม่จังเลยวะคนดูโอเคนั้นท่านผู้ชมแล้วก็ประมาณนี้นะกันสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะสำหรับวันนี้บิ๊กโก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคิร์เติง